ตอนนี้สั้นไปแล้ว ไม่เป็นไร รอแก่เลยเดี๋ยวมันยาว มันจะ balance กัน
อ๋ออืม
สั้นเสร็จปุ๊บยาว เดี๋ยวมันจะพอดีกันพอดี
อ่า
อันเนี้ยจริงไหมครับ
อ่า เออไม่จริง จริงๆแล้วเนี่ย ฝรั่งเขาไม่สับสนนะแต่ประเทศเรามันใช้คำว่าสายตายาวเหมือนกันแต่จริงๆแล้วมันคนละโรคกันเลยสายตายาวที่บอกเป็นตั้งแต่เด็ก
อืม
สายตายาวที่เป็นมาแต่กำเนิดอันนี้สายตายาวจริงนะคะพอมันยาวลดลงลดลงลดลงอ่ะมันได้ในเด็กแต่ว่าเวลาที่เราอ่านใกล้ไม่ชัดไอ้สายตายาวตามอายุจริงๆแล้วในภาษาอังกฤษเนี่ยมันเป็นคนละโรคกันเลยคือ presbyopia แต่ว่าสายตายาวที่เป็นแต่กำเนิดเขาเรียกว่า hyperopia จริงๆมันคนละโรคกันเลยแต่ว่าคนไทยใช้ว่ายาวมันเลยทำให้พวกเราเนี่ยสับสนกันเองเวลาใช้คำว่าสายตายาวจักษุแพทย์เองก็จะอธิบายคนไข้ก็ต้องบอกสายตายาวตามวัยอย่างเงี้ยค่ะจริงๆแล้วเนี่ยสายตายาวที่เราเกริ่นเรื่อง anatomy ของตาไปเบื้องต้นก็คือเวลาสายตายาวเนี่ยมันเกิดจากเลนส์ที่ปกติมันโฟกัสได้เวลาเราจะมองใกล้เราก็จะแบบ โฟกัสขึ้นมาให้มันใกล้มากขึ้นใช่ไหมมันเสียฟังก์ชันนี้
อืม
มองไกลๆชัดอยู่แต่พอใกล้แบบเพ่งไม่ค่อยได้แล้วอย่างเงี้ยค่ะมันทำให้เรียกว่าสายตายาวตามวัยนะคะ เพราะฉะนั้นคนที่สายตาสั้นอยู่แล้วอ่ะ มันอีกหน่อยยาวมันก็ไม่ได้ชดเชยกันมันก็กลายเป็นว่าไกลก็ไม่ชัดอาจจะใกล้มากก็ไม่ค่อยชัดเหมือนกันใช่ค่ะ